ทั้งรูปสมบัติและคุณสมบัติทำให้เธออาจไปทำอาชีพอื่นที่ให้ผลตอบแทนทางเงินตรามากกว่าการเป็นครูหลายเท่า ความสามารถในการฟ้อนรำเคยทำให้เธอสามารถไปแสดงและอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมันและใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆ แต่ครูคนนี้กลับเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนเทศบาลเล็กๆย่านชานเมืองพิจิตรพร้อมๆกับมีลูกศิษย์ที่จนยากรายล้อม หนำซ้ำพ้นจากเขตรั้วโรงเรียนก็ถูกโอบล้อมไปด้วยปัญหาเรื่องยาเสพติดเธอจึงคิดหาวิธีอันแยบยลให้ลูกศิษย์พ้นจากภัยของยาร้ายด้วยการนำงานศิลปะและธรรมะมาเป็นปราการด่านกั้นอันละมุนละม่อม
โรงเรียนที่นี่เนี่ยเราต้อง ปลูกฝังในเรื่องอาชีพเขา เพราะว่าเด็ก ส่วนใหญ่จะไม่เรียนสายตรง จะเรียนสายอาชีพและผู้ปกครองก็ค่อนข้างจะมีค่านิยมที่ให้ลูกจบแล้วมีงานทำเลยอันนี้ก็คือเป็นจุดประสงค์หนึ่งที่ทำไมเราทำโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อให้เขามีอาชีพบางคนสนใจมีทักษะด้านศิลปะ เขาก็เอาตรงนี้แหละเอาไปทำอย่างอื่นได้ในสิ่งต่างๆที่เป็นประสบการณ์ของเรานะให้เขา สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้เขามีชีวิตขึ้นเขามีโลกที่มองแล้วมันสดใส อนาคตข้างหน้าเขาไม่รู้หรอกว่ามันจะเจออะไรแต่เขามีความภูมิใจที่เขาจะได้เติบโตขึ้น การที่เราได้สัมผัสได้พูดคุยกับนักเรียนได้รู้ถึงปัญหาได้ช่วยเขาแก้ปัญหาได้สร้างเขาให้เป็นคนทำอย่างไรจะชี้แนวทางเอาไปทางนี้ขึ้นฝั่งให้ได้เมื่อถึงฝั่งแล้วเมื่อนั้นแหละความเป็นครูของเราเราจะสบายใจเมื่อเด็กของเราไปถึงฝั่ง
ก็เนื่องจากว่าพื้นฐานของเด็กที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วทางด้านถ้าเกิดเด็กจะไปเรียนทางด้านสามัญที่จะต้องใช้สมองในการเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะไปไม่ค่อยได้ นะคะส่วนใหญ่ก็จะไปทางด้านอาชีพ เพราะว่าเด็กที่นี่ส่วนใหญ่พอจบแล้วก็จะไปประกอบอาชีพอะค่ะไม่ค่อยได้เรียนต่อ ก็เลยคิดว่าไอโครงการของครูณัฐกรนั้นเป็นโครงการที่ส่งเสริมทางด้านอาชีพ ก็คิดว่าจะเป็นอาชีพที่จะเสริมให้กับนักเรียนที่จะ ไปทำให้เกิดรายได้ได้นะคะจากการแสดงที่นำไปแสดงด้านนอกที่ทางหน่วยงานต่างๆขอมาเนี่ย เด็กของเราจะได้รับคำชมว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถมากนะคะ ทางด้านนี้
นายช่างตัวน้อยกำลังบรรจงแต่งแต้มงานศิลป์ บางครั้งบางหนก็ไม่ได้ดังใจ บางครั้งบางหนก็ได้ดีกว่าที่คาด อาจไม่มีมูลค่าเป็นเงินตราที่สูงส่ง แต่อย่างน้อยทำให้พวกเขาได้คาถาจากธรรมะและจิตที่นิ่งจากการทำงานไว้สำหรับปลอบโยนชีวิต
ตอนแรกก็ถามเพื่อนว่าเออสนใจไหมอะไรก็สนใจกันหลายคนก็เลยคิดว่าหาเวลาว่างมาทำนี้ดีกว่าค่ะ การที่เอามาทำเนี้ยมันก็ได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใช้สมาธิในการทำด้วยค่ะเพราะมันต้องประดิษฐ์ประดอยค่ะ
สมาธิครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการสอนในเรื่องการจำเนี่ยเขาก็จะจะมีความเข้าใจ มากยิ่งขึ้น
ถ้ารั้วโรงเรียนเป็นเขตหมายที่บ่งบอกว่าพรมแดนหลังรั้วคือสถานที่อันปลอดภัย เป็นพื้นที่ในการสร้างโอกาสและสร้างความรู้ให้ผู้ที่เข้ามาศึกษา หัวโขนและเครื่องศิราภรณ์ก็คงทำหน้าที่คล้ายคลึงกัน แต่งานศิลป์เหล่านี้เป็นปราการลึกซึ้งกว่ารั้วกำแพงตรงที่มันยังเป็นปราการกั้นใจคนให้พ้นผ่านจากภัยพิษของยาเสพติด มากไปกว่านั้นยุวช่างตัวน้อยๆเหล่านี้ยังได้ความนิ่งของจิตและสติจากการทำงานไว้เป็นแก่นแกนไว้ยึดเหนี่ยวชีวิต
มีชีวิตดีวันนี้เพราะครู และก็เพราะครูทำให้รู้สู้ไป สอนให้คิดเป็นเรียนเป็นฝันเป็น สอนเรื่องยากเย็นจนเห็นว่า